ญาติโยมทั้งหลาย <coughs> ฟังพุทธพจน์จักน้อยจักหน่อยเนาะ พระพุทธเจ้าพระองค์ทรงตรัสแสดงไว้ หลักสัจธรรม บ่ว่าผู้ใดเบิดโลก คันได้ศึกษาธรรมะ คือพวกเฮาทั้งหลายได้ศึกษาแล้วนี่หั่น โลดอยู่เย็นเป็นสุข เป็นสุข เพราะฉะนั้นมื้อนี้หลวงตาสิปรารภจักหน้อย เพิ่นฉันเบิดเดียวก็แล้วดอก บ่โดนดอกเนาะมื้อนี้ แม่นบ่อาจารย์ประมุข ได้ยินอยู่ตัวเนาะ <laughs> เอา พระพุทธเจ้าพระองค์ทรงตรัสไว้ สุขา สังฆัสสะ สามัคคี ความพร้อมเพรียงของหมู่ของคณะ เรียกว่าความสามัคคี นำมาซึ่งความสุข น่าคิดบ่ สามัคคีแปลว่าความพร้อมเพรียงกัน พระพุทธเจ้าตรัสไว้ 2,568 ปีมาแล้ว ยังเป็นสัจธรรมอยู่ตามเดิม เหมือนเดิม ไม่มีผิด ไม่มีเพี้ยน ตรงเสมอ ความพร้อมเพรียง คันเฮาสิพิจารณาเบิ่งธรรมะข้อนี้หั่น โอ้ย เว้าอยู่เบิดมื้อ จักสิจบบ่จบ คักปานนั้นเด้ บ่แม่นเรื่องเล่นๆ เด้ เรื่องความสามัคคี บ่ต้องเว้าถึงเบิดคนดอกเด้อ คันเว้าให้ห่างๆ จักหน่อยก็คือสองคน คันพร้อมเพรียงสามัคคีกันโลดดีดี เบิ่งอาจารย์ประมุข จันทร์ลำไพเนาะ คุณแม่ลำไพ แม่บ่แม่นอาจารย์เนาะ คุณหมอ สามัคคีกันมาอยู่จนเฒ่าจนแก่ เห็นบ่ อันนี้เรียกว่าความพร้อมเพรียง มันเป็นเหตุให้เกิดความสุขอีหลี คันเว้าไปอีกจักหน่อยบัดนี้ คนเบิดครอบครัว คันสามัคคีกันแล้วนี่ อบอุ่นอีหลี โสว่าปู่ย่าตายาย ปู่ทวดตาทวดย่าทวดยายทวด ลูกลูกหลานหลาน อยู่นำกันเบิดครอบครัว ถ้ามีความพร้อมเพรียงสามัคคีกัน เบิ่งแยงกันเบิดสู่สิ่งสู่อย่าง โอ้ย หลวงตาว่า ความสุขบ่ต้องห่วง ผู้เฒ่าก็ทำหน้าที่ของผู้เฒ่า เย็นเย็น ผู้หนุ่มก็แข็งแรงก็ทำหน้าที่ความแข็งแรง เป็นต้น พระพุทธเจ้าเพิ่น พระองค์เพิ่นทรงแสดงไว้ ตรัสไว้ ญาติโยม อันนี้เว้าถึงครอบครัว บัดนี้เว้าถึงวัด บัดนี้ วัดใดก็ซ่าง คันมีความพร้อมเพรียงสามัคคีกัน ระหว่างพระเถระ อนุเถระ และก็อื่นๆ อยู่นำกัน แม่ชีแม่พราหมณ์ พ่อพราหมณ์ มีอิหยังเบิ่งแยงกัน มันโลดอิ่มใจอีหลี แม่นบ่ <laughs> หลวงตาว่านี่ ความสุขเกิดขึ้นเพราะความพร้อมเพรียงสามัคคีกัน เห็นบ่ มีอิหยังซ่อยเหลือเกื้อกูลกัน เอื้อเฟื้อเกื้อกูลซึ่งกันและกัน มันโลดอบอุ่นอีหลี วัดก็ดี เณรน้อยก็พร้อมเพรียงกัน พระเจ้าพระสงฆ์ก็พร้อมเพรียงกัน มีอิหยังเฮ็ดซ่อยกัน เบิ่งแยงนำกัน เป็นหยังพระพุทธเจ้าเพิ่นจะแสดงไว้จั่งซี้ บัดใกล้สิตายนั่นน่ะ คันบ่พร้อมเพรียงกัน มันสิเกิดหยังขึ้น แล้วแต่มึงสิตาย สิเป็นแนวใดบาดนี้ <laughs> จั่งซี้นะ คันคิดเบิ่งแล้ว มันน่าคิดอีหลีเด้ ชีวิต บัดป่วยมาเพราะอยากให้ผู้อื่นซอย บัดเจ้าของมีเหื่อมีแฮง โลดบ่ซอยหมู่ บางบ่อนหลวงตาก็เห็นป๋าถิ่มเลย ไห้บัดนี้ เห็นบ่ บ่มีผู้มาเบิ่ง บ่มีผู้มาแยง เห็นบ่ บัดถ้าครอบครัวอยู่นำกันด้วยความสามัคคี อบอุ่น ไปเยี่ยมก็ดี ทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งลูกทั้งเหลนทั้งหลานเนี่ยต่างๆ ก็แซวอยู่ โอ้ย จะแม่นอบอุ่นอีหลี จั่งซี้นะ พระพุทธเจ้าเพิ่นแสดงไว้ พระเจ้าพระสงฆ์ก็คือกัน ยามเจ้าของเป็นหนุ่มแล้วคือก็บ่ง้อไผนี่ หลวงตาคิดเบิ่งแล้วมันดับเบิลโง่อีหลีเลยเนาะ แม่นบ่ อาจารย์ประมุข บอกนะอาจารย์ประมุขผู้เดียวก็ถือว่าเบิดสุคนเด้อ <laughs> จั่งซี้นะ ยามเจ้าของมีเหื่อมีแฮงกูบ่ง้อไผพุ้นนะ บัดป่วยมาสิเพิ่งไผ เฒ่ามาสิเฮ็ดจั่งใด ยามเจ้าของบ่มีสิเฮ็ดจั่งใด มันน่าคิดอีหลีเลย พุทธพจน์บทนี้ จั่งซี้นะ หลวงตาเลยเห็นมาแน่เติบอยู่ คันผู้ใดมีน้ำจิตน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แก่หมู่แก่คณะ บัดเจ็บป่วยมาหรือจำเป็นมา บ่มี บ่อึดแต่ผู้สิไปเบิ่งไปแยง ไปเยี่ยมยามถามข่าว จั่งซี้นะ บัดหาบ่เข้าสังคมเขาบัดนี้ โลดคือกันกับเกิดมาอยู่ผู้เดียวนี่ล่ะ งึดบ่ ฮ้ายแต่ผู้อื่น <laughs> ด่าแต่ผู้อื่น บัดป่วยมาก็ว่า ตายได้ก็ดี เพิ่นว่า ว้าย มาสร้างว่าจั่งซั้น หลวงตาได้ยินไหม ตายได้ก็ดี ว่าซั่น คนขี้ถี่นี่ก็คือกัน <laughs> ตายได้ก็ดีว่าซั่น ว้าย เจ้าหลวงตา เบิ่งบ่ได้ จังว่ามื้อนี้เราคิดถึงพุทธพจน์ที่พระพุทธเจ้าเพิ่นแสดงไว้ สุขา สังฆัสสะ สามัคคี ความโอบอ้อมอารีเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เกื้อกูล พร้อมจิตพร้อมใจกัน โลดดีดียังว่า เห็นบ่ แม่ชีนี่ก็คือกัน พระก็คือกัน เณรก็คือกัน ญาติโยมก็คือกัน เบิดโลกนี่คือกัน คันเว้าให้มันกว้างๆ ออก เบิ่งแหน่ ระเบิดตูม เกิดจากหยัง บ่พร้อมเพรียงกัน เห็นบ่ นี่บ่พร้อมเพรียงกันเด้นี่ ระเบิดนี่ จักลูกระเบิด จักลูกปืน ว่าซั่นเถาะ เห็นบ่ เฮาได้ยิน เฮาได้เบิ่ง ได้เห็น ได้ยิน ทางวัดเฮาก็ได้ซอยไปแหน่เติบอยู่ ว่าทหารเพิ่นกำลังเอาตาข่ายไนลอนกั้นลูกระเบิด ลูกปืนอิหยังต่างๆ หั้นนะ หลวงตาพร้อมคณะสงฆ์และญาติโยม คุ้มวัดบ้านเก่าบ่อเฮาก็ซอยไป 10 ม้วน 6,000 ปลาย นายอามกับหมอมี่เพิ่นมาเอา ทางทหารเพิ่นก็เฮ็ดเอกสารมาขอบคุณ เบิ่งแหน่ เห็นบ่ อันนี้ความแตกร้าวสามัคคีกันเนี่ย มันเป็นสิ่งที่เสียหายอีหลี บ่ว่าอยู่บ่อนใดก็ซ่าง คันเว้าเบิดโลกก็คือเบิดโลก คือเฮาเห็นมานี่แหละ คันพร้อมเพรียงสามัคคีกันแล้วโลด เห็นหน้ากันแล้วยิ้มยังว่า แม่นบ่อาจารย์กุลดี ยิ้มเด้ คิดฮอดกัน เห็นบ่ เพราะความโอบอ้อมอารีเอื้อเฟื้อเกื้อกูล ความพร้อมเพรียงสามัคคีเป็นแนวหั้น แต่ว่าคันบ่มีตัวนี้หั้น เห็นหน้ามา จะแม่นกูเปิด จะแม่นกูอิ่ม มาหาสแต็กหยัง พดว่าจังซี่แหม ไป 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 <laughs> หลวงตาก็เกิดมาดนแหน่จักหน่อยอยู่ นี่ใกล้สิเต็ม 71 ปีแล้วเด้หลวงตานี่ แต่บ่เฒ่าส่ำแม่ใหญ่ดอก พ่อใหญ่ดอก ก็เห็นหลายเติบอยู่ อันนี้ว่าเพิ่นพุทธพจน์ที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ คันเบิ่งวัดเฮาบัดนี้เนาะ พ่อออกแม่ออกก็ดีพร้อมเพรียงกันเฮ็ดโรงครัว งึดบ่ บริจาคไม้ บริจาคตัจจตุปัจจัยไทยธรรมมา ครูบาอาจารย์พระเจ้าพระสงฆ์ก็เฮ็ดเองเบิด บ่ได้จ้างเนี่ย หลวงตาเป็นสถาปนิก คิดแล้วก็ปรึกษาหารือสงฆ์ แล้วก็เฮ็ดต่อจั่งซั้นต่อจั่งซี้ หม่องนี้ล้างถ้วยเด้อ น้ำสิไหลลงไปจั่งซั้น คุยกัน หม่องนี้หม่องทางนี้เอาเป็นพระพุทธ เพราะเฮาจะได้กราบไปโบสถ์นำ เห็นบ่